สำหรับโครงการ10,000 บาทนะครับ มันเป็นครั้งแรกที่เราจะใช้ระบบ ดิจิทัลวอลเล็ตถ้าเราเทียบกับการให้เงินหรืออุดหนุนเรื่องต่างๆทั่วไปปกติเราก็สามารถอุดหนุนได้นะครับ เช่น ให้เงินไป ถ้าให้เงินไปเนี่ยท่านไม่สามารถควบคุมเงินนั้นได้ เงินมันไปที่ไหนก็ได้ คนเจ้าของเงินก็ถือไปคืนหนี้ก็ได้ ไปซื้อของก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ แล้วก็ยังแถมซื้อตรงไหนก็ได้อีก แต่ถ้าเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเราสามารถจะใช้ระบบของมันจะบอกว่า <coughs> ผู้รับอยู่ที่ไหนอำเภอไหนให้ซื้อที่นั่นนะ ระบบดิจิทัลวอลเล็ตมันสามารถมีอะไรที่ทำได้ เติมเงินสู่ระบบเนี่ยเป็นไปได้อย่างตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ อันนี้เรื่อยเนี่ยวันหลังเรามีโครงการอีกเยอะ จริงๆแล้วก็อยากจะรู้ครับว่าประชาชนหรือประชากรที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยนะท่านมีรายจ่ายอะไรบ้าง ท่านมีรายได้อะไรบ้างเหมือนทุกประเทศนะครับเขาจะใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเหล่านี้ในการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลย ประโยชน์ที่ได้เนี่ยท่านก็จะรู้ว่านะฮะชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยนี้นะเป็นอย่างไร สามารถนำไปวางแผนได้อีกเยอะเลยนะครับว่า sector ไหนเป็นไง ไม่งั้นเราวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าบางคนอาจจะได้รับเงินอุดหนุนไม่รู้กี่ประเภทนะครับ โดยที่อาจจะไม่ตรงกับความข้อเท็จจริงก็ได้ ดังนั้นผมก็เลยว่าวางรากฐาน เศรษฐกิจดิจิทัลนี้เป็นเรื่องที่มองไม่เห็นประโยชน์ในใกล้ๆ แต่ถ้าท่านสามารถใช้จินตนาการได้จะรู้ว่าในประเทศต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะทราบข้อมูลของประชาชนเขาได้มากที่สุด และนำมาบริหารจัดการได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการวางรากฐานยาวๆข้างหน้า